สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้มาเจอกับคุณ Kru Am นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปทำแบบฝึกทบทวนวิชาภาษาไทยค่ะ ไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะเด็กๆ
อย่างแรกดินสอค่ะ ไม้บรรทัด ยางลบ และสมุดแบบฝึกเขียนภาษาไทย และแบบฝึกอ่านที่ครูให้กับเด็กๆทุกคนไปนะคะ
เตรียมอุปกรณ์กันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะเป็นวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เริ่มจากบรรทัดแรกเลยค่ะ วอแหวน ไม้หันอากาศ นอหนู พอพาน สระอุ ทอธง ทอทหาร สระอี ไม้เอก เลขสองไทย เลขเก้าไทย เด็กๆอย่าลืมนะคะ เขียนครึ่งบรรทัดนะคะ ทอธง ไม้หันอากาศ นอหนู วอแหวน สระอา คอควาย มอม้า เว้นนิดนึงค่ะ พอพาน จุด สอศาลา จุด เลขสองไทย เลขห้าไทย เลขหกไทย และเลขสี่ไทยค่ะ จากนั้นนำไม้บรรทัดขึ้นมาค่ะ แล้วก็ตีเส้นค่ะ ขีดเส้นใต้แบบนี้นะคะ บรรทัดต่อมานะคะ คำว่าคัดและอ่าน เดี๋ยวเขียนไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ คอควาย ไม้หันอากาศ ดอเด็ก สระแอ ลอลิง สระอะ ออ่าง สระอา นอหนู ไม้เอกค่ะ โอเค ต่อมาค่ะ บรรทัดนี้เลขหนึ่งไทยนะคะ ข้อแรกเด็กๆก็จะเขียนเลขหนึ่งไทยอยู่ด้านนอกแบบนี้ ครึ่งบรรทัดนะคะ คำแรก หออูหูกออากา รวมกันเป็นหูกา เริ่มเลยค่ะ หอหีบ สระอู กอไก่ สระอาค่ะ สองนิ้ววางเหมือนเดิมเลยค่ะ ทำสัญลักษณ์นิดนึง แล้วก็เขียนต่อเลยค่ะ คำที่สอง หอหีบ สระอู กอไก่ สระอาค่ะ สองนิ้วเหมือนเดิมค่ะ วางทาบนะคะ แล้วก็จุดนิดนึงค่ะ หอหีบ สระอู กอไก่ สระอาค่ะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ สองนิ้วเหมือนเดิมค่ะ เรียบร้อยแล้วไปต่อข้อที่สองค่ะ เลขสองไทยเขียนครึ่งบรรทัดนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ คออูคูนออานา คูนาค่ะ เขียนพร้อมคุณครูเลยนะคะ คอควาย สระอู นอหนู สระอา เขียนให้ตรงกับบรรทัดด้านบนนะคะ เหมือนเดิมเลย คอควาย แล้วก็สระอูใช่ไหมคะ แล้วก็นอหนู สระอาค่ะ ต่อไปค่ะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่สามค่ะ เลขสามไทย ครึ่งบรรทัดเหมือนเดิมค่ะ พอสำเภาสระอู พอพึ่งสระอา ออกเสียงว่าภูผา เขียนพร้อมคุณครูเลยนะคะ พอสำเภา สระอู ผอพึ่ง สระอาค่ะ ให้ตรงบรรทัดบนเหมือนเดิมค่ะ พอสำเภาสระอู ผอพึ่ง แล้วก็สระอา เก่งมากเลยค่ะ คำสุดท้ายค่ะ เรียบร้อย ไปต่อที่ข้อที่สี่ค่ะเด็กๆ เลขสี่ไทยด้านนอก อ่านว่า ดออูดู งออูงู ดูงูนั่นเอง ไม่ยากเลย เดี๋ยวไปเขียนพร้อมกันค่ะ ดอเด็ก สระอู งองู แล้วก็สระอูค่ะ เขียนอีกค่ะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ เรียบร้อย ข้อสุดท้ายแล้ว ข้อที่ห้าค่ะเด็กๆ เลขห้าไทยข้างนอกตรงนี้นะคะ คำนี้ออกเสียงว่า รออูลู ปออูปู รูปูค่ะ เขียนพร้อมกันเลยนะคะ รอเรือ สระอู ปอปา หางยาวแบบนี้นะ แล้วก็สระอูค่ะ ต่อไป เหมือนเดิมเลย คำสุดท้ายค่ะเด็กๆ จากนั้นหยิบไม้บรรทัดขึ้นมา ขีดเส้นใต้ค่ะ วางไม้บรรทัดให้ตรงนะคะ แล้วก็ลากเส้นเลย โอเค ต่อไปเขียนอะไรคะ เขียนชื่อเก่งมากเลยค่ะ ดอเด็ก จุด ยอหญิง ถ้าเป็นเด็กผู้ชายจะเป็นอะไรคะ ชอช้างถูกต้องค่ะ แล้วก็เขียนตัวเต็มบรรทัดเลยนะคะเด็กๆเว้นวรรคนิดนึงนะคะ แล้วก็เขียนนามสกุลค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านไปพร้อมกันนะคะ ตรงนี้เลย เริ่มจากตรงนี้นะคะ คัดและอ่าน ข้อแรก หออูหู กออากา หูกา ข้อที่สอง คออูคู นออานา คูนา ข้อที่สาม พออูภู ผออาผา ภูผา ข้อที่สี่ค่ะ ดออูดู งออูงู ดูงู ข้อที่ห้าค่ะ รออูลู ปออูปู รูปูค่ะเด็กๆ
หลังจากที่เด็กๆได้ทำแบบฝึกทบทวนวิชาภาษาไทยกันไปเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปเข้ามาในไลน์กลุ่มห้องเรียนของเรานะคะ วันนี้ Kru Am ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ